ประเด็นสุดท้ายครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่วอแหวนขุมทรัพย์เลขสวยร่ำรวยวาสนาไปติดตามกันครับ สำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาครับก็ต้องขอเชิญชวนนะครับร่วมกันประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่วอแหวนขุมทรัพย์เลขสวยร่ำรวยวาสนาครับ แล้วก็มีการลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปซึ่งจะประมูลทางอินเทอร์เน็ตในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 วันเดียวเท่านั้นนะครับเน้นย้ำเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกประมูลที่บ้านก็สามารถลงทะเบียนที่ร่วมประมูลได้ณลานกิจกรรมชั้น 5 หน้าหาดใหญ่หอศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ในวันดังกล่าวก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดการประมูลเงินที่ได้จากการประมูลเนี่ยนะครับก็จะนำเข้ากับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนและส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนด้วยก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกทางหนึ่งนะครับส่วนผู้ที่สนใจร่วมลงทะเบียนประมูลผ่านทางเว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 074 330 248 074 330 250 และ 074 236 100 นะครับกับสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่วอแหวนขุมทรัพย์เลขสวยร่ำรวยวาสนาครับวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 วันเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ เอาละ